ปริมาณน้ำมาถ้าสมมุติว่าใครที่มีพื้นที่คอยเก็บ
เก็บกักน้ำ
กับน้ำอ่าไว้ได้เนี่ยก็จะทำให้บ้านเรือนหรือว่าใครที่ทำอาชีพเกษตรกรรมเกษตรกรต่างๆเนี่ยก็จะมีน้ำไว้ใช้เออ
ไว้ใช้ ในฤดูแล้งกันค่ะ
ครับผมซึ่งสถานการณ์อุทกภัยจากพายุศิลากูนะครับได้อ่อนกำลังลงทำให้ปริมาณน้ำครับที่มีมาก่อนหน้านี้เนี่ยเริ่มทรงตัวกันแล้วและกำลังจะลดลงอย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็แนะนำนะครับพี่น้องประชาชนและเกษตรกรเนี่ยเตรียมการกักเก็บน้ำในพื้นที่ไว้ใช้อุปโภคบริโภคครับ ด้านของนายเกรียงไกรภาคพิเศษนะครับผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สามกล่าวถึงสถานการณ์น้ำของจังหวัดพิษณุโลกว่าพื้นที่ประสบภัยนะครับที่เป็นภัยอุทกภัยก่อนหน้านี้จากน้ำป่าไหลหลากมีพื้นที่เกษตรกรเส้นทางคมนาคมและก็บ้านเรือนบางส่วนได้รับความเสียหายแต่ขณะนี้พายุอ่อนกำลังลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปริมาณน้ำคงที่แล้วก็ในบางพื้นที่เนี่ยตอนนี้กำลังลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้ทางเขื่อนแควน้อยเขื่อนนเรศวรและก็เขื่อนสิริกิติ์มีปริมาณน้ำกักเก็บในพื้นที่เขื่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมเล็กน้อยนะครับ
โดยแนะนำประชาชนและเกษตรกรค่ะจะต้องเตรียมกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่ออุปโภคบริโภคและปริมาณน้ำทั้งหมดจะทยอยไหลลงสู่จังหวัดพิจิตรสู่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะซึ่งจังหวัดนครสวรรค์เองเตรียมการแล้วนะคุณที่จะสูบน้ำจากแม่น้ำน่านที่ไหลลงไปก่อนจะเข้าถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไปเก็บกักไว้บึงน้ำจืดขนาดใหญ่นั่นคือบึงบรเพชรเอาไว้ให้พี่น้องเกษตรกรหรือว่าชาวบ้านได้ใช้อุปโภคบริโภคกันต่อไปค่ะทั้งนี้สำนักงานชลประทานที่สามก็เตรียมบรรเทาผลกระทบแล้วไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ครับ อืม ครับ
ก็นโยบายของท่านอธิบดีกรมชลประทานนะฮะท่านก็ให้นโยบายมาให้เราเตรียมพร้อมมาอยู่แล้วฮะทางทางสำนักงานชลประทานที่สามเราก็มีการเตรียมพร้อมด้าน คนนะฮะเรื่องเครื่องจักรเครื่องมือเราพร้อมจะเข้าดำเนินการช่วยเหลือในพื้นที่ที่ได้รับการร้องขอมาอยู่แล้วครับทางเราก็ได้มีการเตรียมพร้อมและแจ้งเตือนนะฮะแจ้งเตือนกับ เกษตรกรหรือ ราษฎรที่ใช้กิจกรรมกิจกรรมในในเรื่องเกี่ยวกับในแม่น้ำน่านเช่น เลี้ยงปลาในกระชังใช่ไหมฮะมีหรือแพแพร้านอาหารอะไรเงี้ยนะฮะหรือพวก แพเครื่องสูบน้ำต่างๆนะฮะคือถ้าขึ้นเร็วๆมันอาจจะมีได้รับผลกระทบอาจเกิดการเสียหายได้ซึ่งทางเราก็ได้มีการแจ้งเตือนแจ้งเตือนไปนะฮะว่าให้ให้ระมัดระวังให้มีการเตรียมพร้อมนะครับ
ครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นเสียงของคุณเกรียงไกรภาคพิเศษผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สามหากคุณผู้ชมอยากจะติดตามสถานการณ์ปริมาณน้ำตรวจสอบข้อมูลเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮโดร เอช วาย ดี อาร์ โอ ขีดกลาง สอง ดอท คอม ค่ะนี่เลยเช็คกันได้ตลอดปริมาณน้ำในแต่ละวันในทุกๆช่วงเวลาอัปเดตกันตลอดเวลาค่ะ
ครับ ก็ถ้าใครมีพื้นที่ตอนนี้ก็ทำเป็นแก้มลิงไว้อันนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะยาวด้วยนะครับถึงหน้าแล้งในปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
มีปริมาณน้ำไว้กักเก็บนะครับ